ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ บรรยากาศครึ้มๆครับผมวันนี้ก็จะไปหากับข้าว ไปดักกัดวางมองครับผม อันนี้ก็ไปทะเลครับผมหากับข้าว เราจะไปทะเลกันครับ ตรวจสภาพก่อนครับผม เป็นไงครับเห็นไหมครับนี่ครับ ไปหากับข้าวผมเพราะว่าฝนตกตรงนี้มันเป็นพายุเข้าครับเผื่อมีปลาเข้าครับผมนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปหากับข้าวครับผมวางอวนดักกัดนะครับ หน้าฝนครับฝนตกช่วงนี้พายุเข้า ตลาดนัดของขายไม่ค่อยมีครับต้องไปหากับข้าวเพื่อความอยู่พร้อมออกเดินทาง ไปหากับข้าวครับ ครับนี่ครับไปหากับข้าว วางช่วงหน้าฝนครับผมปลากระบอกครับผมหากับข้าวครับ ชีวิตต้องดิ้นรนครับผมจะไม่อดตายนะครับนี่ครับไปดูครับวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็กำลังไปครับจุดหมายของเราก็คือชายทะเลครับผม ชายทะเลไปดูฝูงปลาต่างๆนะครับ ก็เริ่มมาครับเริ่มตกแล้ว ตามรับชมครับเดี๋ยวจะไปถึงหน้าที่หมายแล้วครับ ที่หมายครับบรรยากาศทะเลครับ จะมีตัวไหมครับ นี่ครับสถานที่วาง ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว โอเค ตอนนี้ก็มาถึงนี่ครับนี่ครับที่หาปลาแล้วครับนี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับนี่ครับลงทะเลครับ ตอนนี้เราจะมองฝูงปลาก่อนนะครับว่าจะมีไหมครับบรรยากาศตอนนี้ ขึ้นเงียบขึ้นเงียบมากเลย เราจะไปดูฝูงปลาครับผมว่าจะเริ่ม มองลงนะครับ โอเคนะครับเริ่มนะครับเดี๋ยวไปดูปลากันนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ครับเรามาดูหมายใหม่ครับตอนนี้เครื่องบินก็กำลังมานะครับผม แต่ว่าน้ำนิ่งมากเลยทะเลตรงนี้ ดูครับมันจะติดนะครับ ลุ้นรอบนี้สักรอบนะครับผม ชีวิตแน่นอนครับผม บางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้ครับ ดูต่อนะครับรอบนี้
ตอนนี้ใครว่าได้กด1ใครว่าไม่ได้กด2นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขาวงกต หมุน อันตรายนะครับ หินเยอะ แล้วแต่ตอนนี้ผมเจอปู มันอยู่ตรงนั้น ไอ้ซอกครับอยู่ตรงนั้น ก็ไปทางนั้น เครื่องบินก็มานะครับ ไปครับเครื่องบินมาแล้วครับ ไปถึงนู่นแล้ว โคตรไกลเลย เดี๋ยวผมจะหา เดี๋ยวผมจะไปหาหอยนะครับ ตอนนี้ผมเจอหอย เยอะหนึ่งอย่าง หอยนางรมครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเอา ยืนดูครับ
จังหวะที่ว่ารอครับผมรอปลา รอเวลาจะไปเก็บกัดนี่บรรยากาศครับผม นี่ครับ บรรยากาศน้ำไหลลงทะเลครับผมนี่ครับสวยงามมากเราจะมาเดินหาหอยครับผม เห็นไหมครับ เดินหาหอยนะครับผม หอยชนิดนี้มันจะขึ้นมาพร้อม กับน้ำนี่นะครับหาน้ำทานนี่บรรยากาศ ดูไปหาหอยครับ นี่ครับเดินหาหอยนางรมแต่เรามาเจอหอยนี่ครับผมนี่ครับ หอยยอนะครับผมนี่ครับเนื้อเป็นแบบนี้เห็นไหม สวยนะครับนี่ครับหอยยอนะครับ ไปต้มนะครับ ทำลาบนะครับผม หอยธรรมชาติหอยยอหอยหนามนะครับผมเรียกว่าเขาเรียกหอยหนามครับ ว่าหอยยอนะครับผมบ้านผม ตอนนี้เราเดินหาหอยก่อนครับเดี๋ยว หาหอยธรรมชาตินี่มันจะอยู่แถวหินนะครับผมถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีหอยนานาชนิดมีปูด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่เรามาเจอตัวนี้เลยครับผมนี่ครับนี่ครับอันนี้ของแท้แน่นอนครับผมนี่ครับ อันนี้หอยครับหอยนางรมใหญ่ครับผม นี่ครับ ตัวเบ้อเลยครับเห็นไหมครับ หอยนางรมนะครับผม นี่ครับตัวนี้ครับ หอยนางรมครับพอได้กับข้าวเลยครับ ก็จะมีอีกตัวครับนี่ครับ เป็นหอยธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับหอยนางรมหอยใหญ่ครับ สองตัวครับ นี่ผมดูเลยครับนี่ครับของแท้ครับหอย น้ำกำลังขึ้นครับ เดี๋ยวสักพักเราจะไปเก็บดังเก็บกัดกันต่อครับ นี่บรรยากาศตัวนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ สวยงามมากครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บกัดก่อนนะครับ ดูหอยมีหอยด้วยครับ ปลา ไม่ทานปลาในถังอะไร คืออะไรไม่รู้ เอออย่าไปลึกเกิน อ่ะยังอ่ะ ที่ถ่ายอยู่ไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ
นี่ครับปลาครับ
ปลาก็ได้มาหน่อยเดียวครับผม เอาให้ทีมงานพักพวกครับผมต่างชาติพม่าเหมือนกันก็มาหากับข้าว ครับทีมงานนะ เราก็แบ่งปันน้ำใจครับผมก็จะเอาหอยมาแล้ว หอยไปต้มให้ลูกชายครับเห็นไหมครับ หอยครับ ปลานี่ก็ผมก็ให้พม่าครับ เขาไม่ได้ปลาเท่าไหร่ครับ เขาเป็นคนงานที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับผม แล้วก็เอาให้เขาดีกว่าเดี๋ยว ครับ ให้ก็ครับแบ่งได้ไม่เยอะครับ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผมไม่เอากลับบ้านนะครับผมนี่ก็แบ่งให้เพื่อนมนุษย์ ปลาที่ให้เขาก็เป็นปลามงนะ ปลามงปลากระมาครับ แล้วก็ ปูครับปู ครับ โอเคนะครับผมขออนุญาต กลับก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมติดตามนะครับสวัสดีครับ